และนี่คือเหตุการณ์ที่เจ๊มาเจอรถขนเสบียงครั้งแรก
เอาแล้วเป็นไรหมุนนะ
น้อง
โย
เฮ้ยไม่ส่งของเหรอ
อุ้ยกระเด็นเลยโจ้
เฮ้ย
แล้วเป็นยังไงอะ คุณตรวจเช็คซะหน่อยไหมเนี่ย พร้อมเป่าหรือเปล่า
ต้องเป่าแอลกอฮอล์นะ
เออ เฮ้ย
อ่ะเธอลงไปยิงเร็วอ่ะยิงเร็ว
เอาเฮ้ยโจ้ฉันอยากลองโดนชนน่ะ เฮ้ยโจ้มันเด้งมานี่
มันหมดแล้วป่ะโอ๊ย
เอา โอ้ แรงจัดฉันไม่ได้ยิงแล้วนะแรงจัดแท้จริง AJWD โอ้โหโจ้ไปดูของซะหน่อย โอ้โห นี่มันของดีชัดๆเลยเนี่ยข้างในมีด้วยโจ้มีของมีเหมือนของ
มีอะไรอ่ะ
airdrop ของดี
เฮ้ย
เรื่องจริง โจ้มีของดีด้วยเนี่ยเธอเพียงแค่เข้ามาเธอเข้ามาสิเนี่ยเธอเข้ามาแล้วมันจะมีกล่องเห็นไหมมันจะเป็นกล่องรูปกล่องอ่ะเนี่ยให้เธอจกเธอเห็นไหม
เออฉันเห็นแล้วออกมาสิ
อ้าวโอ้โห
ไป
สุดยอดเลยโจ้อุ้ยโจ้ที่ยังไม่ได้จกทุกกล่องนะ
ไปไอซ์สเก็ตกัน
โจ้มีหัวใจอะไรอ่ะเนี่ยมันให้กดหัวใจด้วยเมื่อกี้
เยี่ยมไง
เหรอ